ฮ่าฮ่านี่นะครับโอ้ย โอ้โหตัวนี้เขามีแววเยอะจริงๆโอ้โห สงสัยขี้ดินจะเข้าปากนะครับ เขาท่าเขาท่า ง่าย ปุ่นเลย โอ้นะครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงของ ซุปหมอหงหรือว่าจะเป็น โอ้หมัดเมานะครับ หมัดตะกแตนก็มี โอ้โหเสือหลงภาคสองนะครับเสือหลงภาคสอง
Okay, party people in the house.
แน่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  เข้าท่าแล้วก็ เอาครับเปลี่ยนที่ใหม่หน่อยนะครับน้ำขุ่นแล้ว ปลาบูปลาทองขึ้นมา จะเฮ้ยโอ้โห เขาท่าเขาท่าท่าดีนะ ไอ้ดาเจ้าเจ้าโอ้โหสเก็ตดาวสเก็ตดาวก็มานำแล้วบัดนี้ ยึดพื้นแล้วบัดนี้นะ เอาว่านชู อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างอีตาเท่านั้นแน่เบิกประยุทธ์เลยโอ้ตายไปเบิร์ดแต่ป่ากุ้งกู ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เรียกตามของเรา มันก็พายไป ไอ้ยะ อะไรโอ้โหท่าสิงตัวนะครับโอ้โหกำลังจะกินกบ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับท่าจิกระโดดน้ำ <laughs>